ขอฝากไปถึงครูเติ้ลหน่อยนะคะ ทำร้ายชื่อเสียงของโรงเรียนและแม่ครัวเพื่ออะไรคะ หนูขอถามหน่อยค่ะเราไม่มีปากเสียงกันเลยและไม่เคยทะเลาะกับครูเติ้ลเลยครูเติ้ลก็เคยมากินอาหารในโรงเรียนและทำไมครูเติ้ลถึงทำร้ายแม่ครัวได้คะ เสียชื่อเสียงของโรงเรียนด้วยค่ะและแม่ครัวค่ะคือไม่เป็นความจริงจ้ะของที่ซื้อมามาประกอบที่โรงเรียนทั้งหมดเลยจ้ะ ทำทุกครั้งก็จะมาทำที่โรงเรียน ไม่เคยทำที่บ้านเลยประกอบที่บ้านนะไม่เป็นความจริงที่ครูเขาให้การว่าเอาของไปให้ผู้ปกครองหรือว่าให้ญาติพี่น้อง คือทำเสร็จแล้ว พอเด็กกินอิ่ม ต่อได้ไม่อิ่มก็ต่อได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วถ้าเหลือ ให้เด็กห่อไปทุกครั้งเลยจ้ะ ถ้าว่าเอาแยกแยะไปแจกแจงญาติพี่น้องแล้วจะเหลือของห่อให้นักเรียนเลยจ้ะ
อืม
ค่ะ มีความรู้สึกก็เสียใจมากที่ครูทำพนี้ทั้งๆทที่ครูคนเนี้ยก่อนเนี้ย เขาก็เคยเข้าห้องอาหารเขาก็เคยได้รับประทานอาหารนี้ด้วย จ้ะอาหารเนี้ยว่าดีไม่ดีเขาเคยเห็นแล้วทำไมเขาถึงให้การกับครูแบบนี้
อืม
แล้วทุกวันนะ เขาก็จะรู้ว่าให้เด็กอะ เอาอาหารให้เด็กอะ ครูจะถือพานไปหรือว่าจะฝากครูแม่ครัวเนี่ยจะฝากครูบางครั้งก็จะเอาให้เด็กมารับเอาเองถ้าของเหลือที่ห่อไปให้เด็กเนี่ยจ้า
อืม อืม
แม่ครัวก็มีความรู้สึกแค่นี้จะเสียใจมากที่ครูลงแบบนี้
อืม
เพราะมันไม่ได้เป็นความจริงเลยจะบิดเบือนมากจากความจริงแม่ครัวไม่เคยเอาอาหารไปทำที่บ้าน เพราะว่าญาติพี่น้องอะมีมีเงินกันทุกคนเขาค้าขายกัน ไม่มาเบียดเบียนอาหารของเด็กนักเรียนหรอกจ้ะ
อืมที่มีคลิปเด็กอ่าพูดบอกว่าอาหารเนี่ยเหมือนเหมือนอาหารหมาตรงนี้มันเป็นมันเป็นยังไงอะป้า
อ๋อเด็กเขาก็พูดสนุกปากไปเลยจ้ะเด็กนั่นมันมีเด็กที่ว่าอาหารถูกปากเขาหรือไม่ถูกปากที่ทำอะแล้วแต่แต่ผลที่สุดเขาก็กินกันหมดเขาก็บอกว่าอร่อย จ้ะ
อืม
วันนั้นเมนูอาหารเป็นเป็นอาหารอะไร
อาหารข้าวต้มจ้ะ
เด็กอายุเท่าไหร่ที่พูดงั้นนะ
เด็กป ห้าจ้ะป ห้าอยู่ห้องครูกิฟ
แล้วที่บอกว่าห้องครูเติ้ลน่ะไม่ยอมนำเด็กเข้ามามารับประทานอาหารที่ที่ห้องอาหารจริงไหม
จริงจ้ะเขาจะเอามาเอากับข้าวในห้องครัวเนี่ยเอาไปให้เด็กถือให้เด็กแล้วพอแม่ครัวตักอาหารไว้ให้อนุบาลสองสามเขาจะแอบถ่ายของอนุบาลนั้นไป
อืม อืม
เอาเป็นหลักฐานที่ว่ามาหาว่าแม่ครัวให้อาหารเด็กน้อยหรือว่าเมคอาหารไว้ให้กับญาติพี่น้องนี่แหละค่ะ สาเหตุนี้แหละที่ครูเติ้ลเขาทำ
มีข่าวว่าอ่านไปตามชาวบ้านออกมา ด่าครูขับไล่ครูเนี่ยจริงไหมครับเนี่ย
แม่ครัวไม่เคยไปตามจ้ะมีแต่ห้ามเขาว่าอย่าไปเดี๋ยวมีเรื่องกับเขา
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นการไม่ดีตอนเนี้ยทั้ง ทั้งเขตอ่ะเขากำลังดำเนินเรื่องอยู่แม่ครัวไปห้ามค่ะ
อืม อืม
จ้าแม่ครัวไม่เคยขี่รถไปตามเลยแม่ครัวก็ไม่ได้เอาจักรยานไปโรงเรียนด้วยเขาบอกว่าเอาจักรยานไปไปตามชาวบ้านไม่จริงเลยจ้ะ
อืม อืม
แม่ครัวขี่รถเครื่อง